อ่ะสวัสดีครับมาคลิปนี้ก็ มากินอาหารกันออกกำลังกายเสร็จแล้ววันนี้ออกเร็วเพราะว่า เดี๋ยวต้องส่งของไปสวีเดนเนาะ มานี่อาหารผมเลยหลายคนบอก พี่ยอดลงเมนูอาหารเยอะๆหน่อยเนาะเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์เราคือพี่น้องจับมือและเฟิร์มไปด้วยกันเนาะ นะครับใจครับใจ นี่แหละครับเนี่ยถั่วขาวลูกเดือยถั่วเขียว ในน้ำเต้าหู้ก็มีเม็ดบังลักด้วย อันนี้เขาเรียกถั่วเขียวซีกเนาะ เนี่ยครับตอนนี้ต้องแบ่งกับน้องสะใภ้สองคนแล้ว ก็หลายคนถามพี่ยอดกินอาหารยังไงกินอาหารเสริมตัวไหนเรื่องอาหารเสริมไม่ต้องมาคุยกับผมเลย เนี่ยแหละครับ เนี่ยผมก็แบ่งกับน้องสะใภ้คนละครึ่งแต่ก่อนกินคนเดียว นะครับก็อาหารบ้านเราอาหารธรรมดาก็มากินอาหารด้วยกันเนาะ มามากินอาหารด้วยกันก็นี่แหละครับ ดูอย่าเพิ่งไปนะก็มี แกงจืด ต้มเลือดหมูอยู่หน่อยนึงคือทั้งบ้านกินหมดแล้วมีอะไรเหลือเราก็มากินแต่ที่ทำเตรียมไว้ก็คือนี่แหละครับผัก คะน้ากับ ถั่วพูและอันนี้ที่ตั้งใจกินเลยวันนี้ปลาทูเค็ม เขาเรียกอะไรปลาทูหอมใช่ป่ะครับพริกเยอะๆหัวหอม นี่แหละครับบางคนบอกว่ากินอาหารเสริมตัวนู้นตัวนี้แล้ว โควิดหายต้านโควิดนี่แหละครับ ผมกินมาสามวันติดติดแล้วอันนี้เราพูดกันเล่นๆขำๆเนาะเพราะผมยังไม่ติดไงยังไม่เป็นไงรับรอง ยังไม่เป็นครับอันนี้พูดกันเล่นๆพูดกันขำๆเนาะ ก็มากินอาหารกินอย่างน้อยเพื่อ ไม่รู้ครับส่วนตัวผมก็อาหารหลักห้าหมู่เรานี่แหละวันนี้อาจจะข้าวน้อยเนาะ เพราะว่าผักมันเยอะไง เรื่องเรื่องนี่ก็คลุกไป เนาะน้ำพริกน้ำพริกนี่อร่อยมากนะบอกให้เลย มาทีนี้มากินด้วยกันกับผมมา ไข่ต้มสองฟองนี่แหละครับอาหารบ้านๆเราล่ะดูแล้วเขาจะเห็นตอนตากินไหมอะลูกถือดีๆเด้
เห็น เห็นเขา
มามาอยู่ด้วยกันหนึ่งมื้อของผมมา หัวหอมก็มีประโยชน์นะ มามากินด้วยกันตูมา เนี่ยนี่ก็ไข่ต้มสองฟองพอแล้ว ปลาทูหอมนี่อยากกินมากบอกเลย ซอยพริกขี้หนูเยอะๆมะนาว ผมก็เป็นคนกินอาหารแบบนี้แหละครับ มากินด้วยกัน เนาะนี่คะน้ามีประโยชน์บ้างไม่รู้นะ อืม อืม ปลาทูเนี่ยผมกินแค่ครึ่งตัวเองนะตัวเขาใหญ่มากเนี่ย นะ ผมก็มากินครึ่งตัว แต่น่ากินนะผมบอกเลยอร่อยครับอาหารไทยๆเราเนี่ยประโยชน์เยอะ ถั่วพู เลือดหมูร้อนๆซดหน่อย อืม หลายคนบอกว่าพี่ยอดกินมังสวิรัติหรือเปล่าไม่ได้กินนะครับ กินอาหารธรรมดาแต่ผมไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์หรอก ผมก็กินแบบบ้านๆเนี่ยคะน้าเรา มา มา
วันนี้ไม่ที่ของเล่นมีรถด้วยมีกระเป๋าไม่จะได้หมดเลย ไม่ถึงจะไม่ตัวนี่
เออ อย่างนี้สิ
ดารามี
อย่างหลายคนถามว่าพี่ยอดคำนวณยังไงผมไม่เคยคำนวณนะผมกินแค่อิ่มนะครับก็คิดว่าผมหน้าอิ่มแม่เนี่ย
ที่รถ
พี่ยอดกินวันละกี่มื้อ
ไม่เบิ่ง
คุณยอดกินวันละกี่มื้อผมก็
แย่
กินวันละสองมื้อครับ
ต้องออกมาด้วย ก็ไม่อยากด้วย แล้วก็ไม่ต้องด้วย
หลายคนพี่ยอดน้องยอดกินตอนไหนครับผมกินหลังออกกำลังกายเสร็จนะ วันนี้ออกกำลังกายแต่เช้าไงเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งของไปสวีเดนรีบ หลายคนก็ยังมีหลายคนนะพี่ยอดกินอาหารเสริมตัวไหนกินอะไรยี่ห้ออะไร
นะ
แม่
เนี่ยเสริมพอไหมครับ ถั่วนี่ก็มีโปรตีนคะน้านี่ก็มีโปรตีนนะ นอกเหนือจากโปรตีนก็มี วิตามินมีโอ้ยเยอะแยะ ร่างกายไม่ได้ต้องการแต่โปรตีนผมก็พูดเสมอผมไม่ได้เป็นคนกินเนื้อสัตว์อะไรเยอะแยะมากมายนะ ผมก็กินแบบ ชาวบ้านธรรมดาที่กินกันได้ครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็แค่เนี้ย ธรรมชาติสร้างได้ผมเชื่อ
ก็เลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ
น้องมีนคุณมาขอแล้ว
ปลาทูเค็มพริก ต่อเยอะๆหัวหอมแดงเยอะๆหัวหอมแดงมีประโยชน์เปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าต้องมีสารที่ร่างกายต้องการ อย่างเงี้ย ถั่วพูมีประโยชน์เปล่าไม่รู้แต่รู้ว่ามีสารอาหารที่ร่างกายต้องการ เนาะ
ตรงนี้
อย่างในต้มเลือดหมูก็มีผักกาดหอมอีก อืม ก็ตูกี่นาทีแล้ว
หกนาที
เราอยู่กันสักสิบนาทีเนาะอาจจะกินเสร็จพอดีนะครับ
เดี๋ยวพี่สาวจะ ตามแล้ว
อ่ะ อันนี้ก็ผักคะน้า
ชอบ
ทุกวันนี้ผมพยายามหลีกเลี่ยงผักดิบนะผมบอกเลย เราจะล้างน้ำล้างยังไงยังไงผมก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่ได้ว่าเกษตรกรเนาะ แต่สิ่งที่ผมเชื่ออย่าง สารเคมีอ่ะ
น้องนี่
ถ้ามันโดนความร้อนแล้วมันไม่ตายมันก็ตายไปกับผมอะครับผมก็คิดว่าผมทำดีที่สุดแล้ว แล้วก่อนถั่วพูผมชอบกินดิบๆ
ไม่มี อะไร
แต่ตอนหลังก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ
น้อง ไม่มี ตาสิบยอด
แต่ก่อนนี่ยำถั่วพูนี่ของชอบผมเลยเดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่แตะเลย
คุณ ที่ไหน
ไม่ได้ว่าพี่น้องเกษตรกรเนาะเราก็เข้าใจครับวิธีการกระทำ
อ้ว เย่
เนาะเราก็หลีกเลี่ยงเอา
อ้ว อ้ว
อันนี้เราถือว่าคุยกันเนาะผมว่าอย่างนี้แหละ ก็พูดจากความรู้สึกจริงๆ
โอ้โหเอาไหนอ่ะอันนี้
นะครับ
อันนี้
แล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งสิ่งสิ่งที่ผมปฏิบัติให้กับร่างกายมาหกปีเนี่ย
โอ้ยเพิ่งแกะมันบอกอาบน้ำก่อน
ธรรมชาติแบบนี้ถ้าร่างกายไม่ชอบเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงให้ผมแน่
แล้วเรียวแกะกันนะ เรียวแกะชุดกันนะ
อืม เรากินอาหารกันเต็มๆเลย
อืม
มันน่าจะอิ่มตั้งแต่ผักแล้วล่ะเนาะ
อืม ว้า วันดูทิ้ง เอ โอ้ วันดูทิ้ง
อืม
อุ้ย น้องนินน้องไอ้หนูเลย อีกเลยมา
แล้วผมเชื่อนะครับ ถ้าเราปฏิบัติเราเล่นเราทำให้ร่างกายด้วยความตั้งใจ
นี่เลยค่ะ อันนี้
อาหารกินของเราบ้านๆเนี่ยร่างกายเขาเปลี่ยนให้เราแล้ว และการพักผ่อนนี่สำคัญผมบอกเลย
เฮ้ยนี้ นี่เหรอนี่
เมื่อคืนผมนอนนะเกือบสิบชั่วโมงนะ
มา
ผมหลับตั้งแต่ยังไม่สามทุ่มอะครับ
แม่เอาเรื่องอาบน้ำก่อนเนาะจึงดึงเธอ
ตื่นเกือบหกโมงครึ่งอะ
ได้ เฮ้ย
นี่แหละครับผมปฏิบัติผิดหรือถูกไม่รู้เมื่อคืนหลับยาวเพราะอากาศมันเย็น
ไม่เอาเนี้ย ไอ้หนูจะเนี่ย หนูจะเนี่ยเขา
แต่มาตรฐานปกติผมก็มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงเนาะเจ็ดถึงแปดชั่วโมงมาตรฐานเลย
หนูก็จะมาโรงเรียนนะ
แล้วก็อาหารก็แบบเนี้ย เนาะ
แต่วันนี้เปีย
ได้สิบนาทียัง
ใกล้แล้ว
เอ้ยแม่รัก น้องน้องนี่นะของน้องนี่ไม่ใช่
อืม เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะ แต่ผมก็กินแบบเนี้ย แล้วก็เห็นตอนผมอ้วนๆกันด้วย ผมก็ปฏิบัติการกินแบบนี้นะครับ แต่ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงให้ผม และการเล่นผมถูกหรือผิดผมไม่รู้นะ แต่สิ่งที่ผมรู้ร่างกายเปลี่ยนแปลงให้ผม นะ มาสิบนาทีละ อืม จะหมดแล้วนะเนี่ย ก็อยู่กันหมดมื้อพอดี เดี๋ยวตบด้วยน้ำเต้าหู้ เนาะ อ่ะให้ดูหน่อย ว่าธรรมชาติสร้างได้ไหม นะเห็นทั้งตัวป่ะลูก อ่ะนะเนี่ยครับ กินแบบเนี้ย จิกหนังก็เจอเนื้อ เห็นไหมครับ เรากินอาหารธรรมชาติ ออกกำลังกายด้วยความตั้งใจผมเชื่อนะครับ พี่น้องผมทำได้เนาะผมก็ไม่ใช่คนมีคาถาอาคม จะมาเป่าเอากล้ามเนื้อไม่ใช่ครับ ผมเอาชนะใจตัวเองเหนือสิ่งอื่นใดขอให้พี่น้องผม ตั้งใจในการออกกำลังกายเนาะแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากด้วยดีไม่ดีผมไม่รู้นะที่ทำเนี่ยหลายคนอยากรู้เมนูอาหารเนาะ ขอให้พี่น้องผมทุกคนตั้งใจครับทำให้สรีระเปลี่ยนให้ได้แล้วเราจะมีความสุขธรรมชาติสร้างได้จับมือแล้วเราเฟิร์มไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม